สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งแล้วนะคะฟอร์ดรัชดาค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตนะคะมารีวิวนอกสถานที่กันนิดนึงนะคะ ซึ่งไม่นิดนะคะ วันนี้นะคะก็ เรามารีวิวนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ เยอะมากๆนะคะ แล้วก็การที่จะมาถึงตรงนี้ได้นะคะ คือผ่านโค้งแบบเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะพิเศษหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าพระเอกของเรานะคะเป็นรุ่นไหนนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า กว่าที่แนนจะได้มารีวิวรถคันนี้นะคะ ใช้เวลารอคอยนะคะ มามากกว่าปีหนึ่งเลยนะคะ ปีกว่าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ลูกค้านะคะ ที่รอมาพร้อมๆกับแนนนะคะ คือพี่อัมพลนะคะ ซึ่งท่านก็รอมาพร้อมกับแนนเป็นปีกว่าเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าคุ้มค่าแก่การรอคอยมากๆนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกนะคะว่าอย่างที่บอกนะคะแนนกำลังจะเดินทางไปที่อำเภอปางมะผ้านะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่แบบสูงมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะก็คุ้มค่านะคะ ลูกค้าก็รอคอยการที่จะได้รับรถคันนี้นะคะ นานมากๆเลยนะคะ ซึ่งมันก็จะมีช่วงในการเปลี่ยนถ่ายนะคะ รุ่นนะคะ ก็เลยทำให้เนี่ยฟอร์ดเนี่ยผลิตล่าช้านิดนึงนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่า ล็อตนี้นะคะอาจ จะนะคะเป็นล็อตสุดท้ายนะคะที่ผลิตแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคันสุดท้ายด้วยนะคะที่จะได้มารีวิวแบบนี้นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้จะไม่ผลิตแล้วนะคะ อาจจะนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นไปแทนนะคะ หลายท่านสงสัยแล้วนะคะว่าเอ๊ะเป็นรุ่นไหนนะที่รอนานขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ แต่ว่าวันนี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะมารีวิวให้ดูให้อาจจะมารีวิวนะคะ ให้ดูว่าชุดตกแต่งนะคะของเราเป็นแบบไหนซะมากกว่านะคะ เพราะว่า เราต้องเปลี่ยนรุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวตามแนนไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ เจ้าตัวพระเอกของเราวันนี้นะคะ ทางนี้เลยค่ะ เราจะเห็นชัดๆนะคะ พระเอกของเรานะคะคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น 4 ประตูนะคะ limited นะคะ 4 wheel ค่ะ แค่พูดชื่อนะคะ ก็จะแบบว่า เอ๊ะ รุ่นนี้มีด้วยหรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะเป็น 4 ประตู limited 4 wheel นะคะ ต้องบอกก่อนว่า ตัวนี้นะคะ ผลิตมาน้อยมากๆนะคะ แล้วก็ ผลิตมา นานนะคะกว่าที่จะผลิตนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีการเปลี่ยนถ่ายรุ่นนะคะ เปลี่ยนเป็น model change นะคะ อันนี้ก็คือเป็น model change ที่แบบว่าเป็นตัวใหม่แล้วนะคะ เพิ่งผลิตปี 2021 นี้เองนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น limited นะคะ limited จริงๆนะคะ limited edition เลยนะคะ รอมาปีกว่าๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 180 แรงม้านะคะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะคะ Ford นะคะผลิตอยู่ 3 เครื่องยนต์นะคะ ก็จะมีเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ 2.2 เนี่ยจะเป็น 160 แรงม้านะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบเดี่ยวนะคะ เป็น 180 แรงม้านะคะ แล้วก็ 2.0 นะคะ เทอร์โบคู่นะคะ เป็น 213 แรงม้านะคะ อันนี้ก็คือเฉพาะ 4 wheel นะคะ แล้วก็เป็นเทอร์โบคู่นะคะ แต่เจ้า Limited คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะ 180 แรงม้านะคะ ให้พละกำลังนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็น 4 wheel ด้วยนะคะ แล้วก็ความพิเศษของเขานะคะก็คือเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเนี่ยขับนุ่มมากๆนะคะ แล้วก็ขับนิ่มมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็น 4 wheel ด้วยนะคะ จะมีเป็น limited slip นะคะ เป็นเฟืองท้ายนะคะ ที่เป็น limited slip ด้วยนะคะ จะทำงานอัตโนมัติด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยช่วงล่างนะคะก็คือว่าแน่นหนาปลอดภัยนะคะ สามารถพาเรานะคะไปถึงจุดหมายนะคะ ได้โดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแนนขับมาเองกับมือเลยนะคะ ซึ่ง เขาเรียกได้ว่าผ่านโค้งมาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ารถของเรานะคะ สมรรถนะดีมากๆนะคะ แล้วก็สามารถ เขาเรียกว่าอะไรคะช่วงล่างก็ดีนะคะ แล้วเป็น 4 wheel ด้วยก็คือว่าพาเราไปถึงจุดหมายได้โดยสวัสดิภาพ แล้วก็ปลอดภัยทำให้ชีวิตแล้วก็ครอบครัวของเราเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ฉะนั้นถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เลือก Ford นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวแนนบอกก่อนนะคะว่าช่องทางการติดต่อของแนนนะคะ ถ้าจะติดต่อแนนนะคะ ผ่านทาง YouTube นะคะ ก็พิมพ์ ฟอร์ดรัชดานะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะติดต่อผ่านแนนใน YouTube ได้นะคะ แล้วก็ถ้าจะติดต่อผ่าน Line แอดนะคะ ก็แค่พิมพ์ @ นะคะ ฟอร์ดรัชดาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะติดต่อผ่านแนนได้ ใน Line แอดนะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะแนนก็จะมีให้ไว้นะคะ ใต้คลิปด้วยนะคะ ติดต่อผ่านแนนได้เลยนะคะ ถ้าใครแบบว่าต้องการความรวดเร็วนะคะ ก็โทรเข้ามาหาแนนได้เลยนะคะ แล้วก็สั่งจองรถกับแนนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะจะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงแบบนี้นะคะ ทรงฟิตนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นสีที่หายากมาก แล้วก็เป็นสีที่เทรนด์ในปี 2021 นี้นะคะ มาแรงมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าสดใสมากๆนะคะ คันนี้นะคะ เรียกได้ว่าหล่อที่สุดในภูเขาลูกนี้เลยนะคะ หรือว่าหล่อที่สุดในย่านนี้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสกู๊ปฟิตนะคะ แบบนี้รูปแรดนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์เรนเจอร์นะคะ บนฝากระโปรงนะคะ ก็ติดให้ด้วยนะคะ กระจังหน้านะคะนั่นก็เปลี่ยนให้นะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ FORD นะคะ เป็น F150 Spider นะคะ ซึ่งจะมีไฟ 3 ขีดแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้แนนเปลี่ยนกันชนด้านหน้าให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีชุดครอบไฟหน้าให้แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วส่วนที่เราเห็นชัดๆนะคะ จะเป็นตาไฟมัสแตงนะคะ ตัวนี้จะเป็น Blue Eye นะคะ แล้วก็จะมีไฟ 3 ขีดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟที่จะเป็น วงแหวนนะคะ สี่เหลี่ยมเป็นแบบใหม่ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟ daytime running light นะคะ ไฟส่องสว่างกลางวันนะคะ วิ่งตลอดเวลาด้วยนะคะ ที่เราสตาร์ทรถนะคะ อันนี้ก็คือว่าชุดด้านหน้า ถ้าใครนะคะ ตอนนี้เนี่ยเทรนที่กำลังมาแรงเลยนะคะของ Ford นะคะ การตกแต่งเนี่ยจะเป็นแบบ หล่อเท่ smart นะคะ ก็จะเป็นชุด F150 Spider แบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะได้เป็นสายแบบโหดดุดันนะคะ แบบหล่อโหดนะคะ ก็จะเป็นชุด Hammer นะคะ ก็จะแยกกันนะคะ เป็น 2 แบบ 2 สไตล์นะคะ ที่กำลังมาแรงเลยนะคะ ท่านไหนสนใจเนี่ยก็ติดต่อผ่านแนนเข้ามาได้นะคะ การตกแต่งมีหลายแบบมากๆเลยนะคะ ลูกค้ากว่า 300 กว่าท่านนะคะ การันตีนะคะ ในการส่งมอบรถนะคะ แล้วก็การตกแต่งนะคะ ซึ่งเป็นชื่อแนนเองเลยนะคะ ที่แบบว่ามีลูกค้ากว่า 300 กว่าท่านนะคะ ที่ตกแต่งรถไปแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูในคลิป YouTube ได้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวหนังสือก็เป็นตัวสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างคันนี้นะคะ ตัวนี้แนนเปลี่ยนเป็นแม็กนะคะแม็กตัวนี้นะคะจะเป็นของ APP นะคะ by Lenso นะคะ ตัวนี้เป็นแบบAPP นะคะ by Lenso นะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่น Hammer นะคะ ตัวนี้เนี่ยอยู่แม็กนะคะจะซีรีส์จะอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ เป็นเหมือนเป็นลายมาเวลนะคะ แล้วก็จะมีขีดเงินนะคะ ตรงแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ฮิตมากๆนะคะ แล้วก็เป็นแม็ก APP by Lenso นะคะ แท้ด้วยนะคะ แล้วก็ทนทานด้วยนะคะ แล้วก็เป็นยางนะคะ Hankook นะคะ ซีรีส์ก็ 265/70 R16 นะคะ เป็นขอบ 16 ตัวนี้เนี่ยจะขับขี่ได้ดีกับทุกสภาพผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือถนนขรุขระนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับชุด F150 Spider นะคะ ส่วนชุดครอบต่างๆนะคะนั่นก็ทำให้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีครอบแก้มข้างนะคะครอบแก้มข้างนะคะ ครอบกระจกมองข้างนะคะ ก็ทำให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วส่วนที่เราเห็นชัดๆนะคะ ก็จะเป็น ลายกราฟิกนะคะนั่นมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นลายไหนก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายสายฟ้านะคะ ก็จะเหมาะนะคะ แล้วก็ไม่เยอะมากนะคะ ลายจะไม่เยอะมาก แล้วก็ความหมายก็ดีด้วย แล้วก็เท่ด้วยนะคะ กันสาดติดให้ 4 ชิ้นนะคะราวหลังคานะคะ เป็นทรง Wildtrak นะคะ เบ้ารองมือนะคะทำให้ครอบมือเปิดทำให้ ฟิล์มนั้นติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมเลยนะคะ อันนี้อย่างที่บอกนะคะ เป็น limited นะคะ คันนี้คือ limited edition จริงๆนะคะ ผลิตน้อยมากนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคันสุดท้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในกันนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อนค่ะ ด้านหลังคันนี้นะคะ ติด roll bar นะคะ เป็นแบบ Hagen นะคะ ซึ่งจะมีทั้งไฟเบรกนะคะ แล้วก็ไฟถอยนะคะส่องสว่างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ roll bar Hagen เนี่ยจะยิงตรงมายาวถึงขนาดกระบะ liner ข้างหลังเลยนะคะ ก็จะเท่มากๆนะคะ แล้วก็ดูดุดันด้วยนะคะ แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยจะสว่างมากๆเลยนะคะ 4 wheel ตัวนี้เป็น 4 wheel แท้ๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็น 4 ประตู limited 4 wheel แท้ๆเลยนะคะ แบบนี้ ชุดครอบไฟท้ายก็ติดให้นะคะกันชนท้ายเหล็กนะคะ ก็จะเป็นกันชนท้ายเหล็กค่ะทำให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกไฟถอยให้ด้วยนะคะ เหมือนกันทั้ง roll bar นะคะ ก็มีไฟถอยด้วยนะคะ กันชนท้ายก็จะมีไฟถอยให้แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีห่วงไว้ลากเรือนะคะ แล้วก็ลากรถด้วยนะคะ เซ็นเซอร์นะคะยังอยู่ที่จุดเดิมนะคะ มีให้ทั้งหมดเลยนะคะ 4 จุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เบ้ารองมือปลายดาบนะคะ ก็ติดให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายก็จะติดเป็นลายยางให้แบบนี้นะคะ ส่วนที่สำคัญนะคะ กล้องหลังนะคะ จะฝังไว้ที่ตัวโลโก้เลยนะคะ รุ่น limited ขึ้นไปนะคะ จะมีรุ่น limited นะคะ Wildtrak Everest นะคะ กล้องนะคะจะฝังไว้ที่ตัวโลโก้เลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเท่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ชุดครอบอะไรทำให้ทั้งหมดเลยนะคะกระบะ liner ก็จะเป็นของ Ford นะคะ ของเดิมนะคะนั้นก็จะคืนให้ด้วยนะคะ อยู่ในรถนะคะ คันนี้นะคะ limited นะคะ ฝาท้ายนะคะจะเป็นแบบ ติด torsion bar มานะคะ ซึ่งจะเบามากๆเลยเนี่ยนะคะ มือแนนจะแบบยกมือเดียวได้เลยนะคะ คือเขาจะติด torsion bar มาให้นะคะ ปกติแล้วว่าฝาท้ายฟอร์ดหนักมากๆนะคะแต่นี่คือยกมือเดียวได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามี torsion bar นะคะ ของเดิมที่เห็นนะคะ ก็คืนให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ ด้านข้างนะคะก็จะติดเป็น เบ้าที่เป็นฝาครอบนะคะ ตัวที่เป็นฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการใช้งานนะคะของเจ้า Limited ตัวนี้นะคะ มีการใช้งานแบบไหนบ้างนะคะ 4 wheel ของเรานะคะที่บอกนะคะจะเป็น 4 wheel แบบ part time นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ 4 wheel part time นะคะก็จะมีในเรื่องของ 2 high 4 high นะคะ แล้วก็ 4 low ด้วยนะคะ ซึ่งการใช้งานนะคะก็จะแตกต่างกันไปนะคะ การใช้งานของระบบ 2 high นะคะ 2 H เนี่ยค่ะที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นการขับเคลื่อนปกตินะคะ ก็การขับเคลื่อนปกติที่เราใช้กันนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจะเปลี่ยนเป็น 4 high นะคะ ก็อย่างเช่นเวลาที่ฝนตกนะคะ ถนนลื่นนะคะ หรือว่าเราขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถปรับโหมดนะคะ หมุนมาที่ 4 high ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องจอดรถนะคะ สามารถปรับมาได้เลยนะคะ เขาเรียกว่าเป็น Shift on the fly นะคะ ซึ่งถ้าเราแบบว่าขับมาประมาณ100อะไรเงี้ยสามารถปรับโหมดได้เลยนะคะ เป็น 4 high ได้เลยนะคะ แต่ 4 low นะคะ 4L ที่เราเห็นนะคะ ต้องจอดรถนะคะ แล้วเข้าเกียร์ P เท่านั้นนะคะ ถึงจะเข้า 4 low ได้ อันนี้นะคะจะใช้ในกรณีที่ เราไปทางที่วิบากจริง ๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการที่เราจะต้องใช้ทางวิบากจริง ๆนะคะ อย่างเช่นออฟโรดจริง ๆนะคะ ถึงจะเข้า 4 low ได้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ อย่างที่บอกจะมีทั้งระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ป้องกันรถพลิกคว่ำป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ ระบบเยอะมากๆนะคะแล้วก็จะมีช่วยลงทางลาดชันด้วยนะคะ ลงเขานะคะ ลงทางลาดชันนะคะ ก็จะมีระบบตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเฟืองท้ายคันนี้นะคะ จะเป็นแบบ limited slip นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบออโต้ด้วยนะคะ อันนี้คือขับมานะคะนั่นก็รู้สึกว่าปลอดภัยมากๆเลยนะคะ เราขึ้นเขามากี่โค้งกี่อะไรนะคะ สามารถผ่านได้ด้วยดีเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ พร้อมกับมี cruise control นะคะ แล้วก็ LIM ด้วยนะคะ หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอ Sync 3 มาให้แล้วนะคะ หน้าจอแบบใหม่เลยนะคะ สามารถก็จะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ โทรไปที่ศูนย์นเรนทร1669 นะคะ เวลาที่เราเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Android Auto นะคะ หรือว่า Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ กระจกมองหลังก็เป็นแบบตัดแสงสะท้อนนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะมีการตรวจจับนะคะ สิ่งมีชีวิตในรถด้วยนะคะ ถ้าเราแบบว่า ลืมสิ่งของไว้ในรถนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะมีการตรวจจับด้วยนะคะ อันนี้ก็จะ ออปชันนะคะก็เยอะนะคะ แล้วการตกแต่งนะคะ แบบนี้นะคะ เรียกว่าเป็นชุด F150 นะคะ Spider นะคะ ซึ่งจะเป็นการตกแต่งแบบเท่ๆมากๆเลยนะคะ เป็นแบบสไตล์แบบ สไตล์ smart นะคะสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะกำลังจะไปที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ การตกแต่งรถสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ หรือว่าสั่งจองรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะคะ โทรเข้ามาสอบถามแนนได้นะคะ แนนมีลูกค้ากว่า 300 นะคะ มากกว่า 300 คันนะคะ แล้วก็การตกแต่งแบบนี้นะคะ มากกว่า 300 คันนะคะ เป็นการการันตีได้นะคะ ว่ามั่นใจได้นะคะว่าออกรถกับแนนนะคะ กับฟอร์ดรัชดานะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าถึงมือลูกค้าปลอดภัยแน่นอนนะคะ แล้วก็แนนจะดูแลรถนะคะ ให้อย่างทั่วถึงนะคะ แล้วก็มีการถ่ายรูปนะคะ ลงให้ดูตลอดนะคะ ว่าการตกแต่งเป็นแบบไหนนะคะ รถของเราเป็นรถใหม่ปี 2021 แท้แน่นอนด้วยนะคะสำหรับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอย่าลืมนะคะ ติดต่อผ่านแนนได้นะคะ ช่องทางYouTube นะคะฟอร์ดรัชดานะคะเป็นภาษาไทย แล้วก็ Line แอดนะคะ @ฟอร์ดรัชดาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเข้าติดต่อถึงแนนได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ซึ่งก็ลาไปพร้อมกับพระเอกของเราคันนี้เลยนะคะ รอมามากกว่า 365 วันจริง ๆนะคะ เป็นรุ่น Limited Edition จริง ๆ เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเจอกันนะคะว่า แนนจะรีวิวรถรุ่นไหนนะคะ การส่งมอบที่ไหนนะคะ แล้วก็การตกแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ